ก่อนอื่นเราต้องเช็คก่อนนะครับว่านี่ตามจุกแบบนี้เห็นไหม ตามจุกแบบนี้ตรงไหนที่เปิดได้ปิดให้สนิท นี่ปิดสนิทแล้ว ตอนนี้อุณหภูมิน้ำอยู่ที่ 73.8 องศา ผมจะเอา oukitel WP23 มาทำการเล่นน้ำนะครับไม่ใช่น้ำธรรมดานะน้ำร้อนนะ อุ๊ยอุ๊ยร้อน <laughs> โอ้ยลวกมือ อุ๊ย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 ยังร้อนอยู่เลย ทนร้อนด้วยทุกคน เฮ้ย มันร้อนเนี่ยอันนี้ประมาณว่าถ้าเรากินกาแฟร้อนๆนี่หกใส่ตัวมือถือไม่เป็นอะไรนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ดีอยู่นะตอนนี้ความร้อนอยู่ที่ประมาณ 61 องศา อ่ะเราทิ้งไว้เลย เพราะว่าเดี๋ยวผมนี่แหละจะเอาเครื่องที่แช่น้ำร้อนไปแช่ช่องฟิตทุกคน <laughs> เดี๋ยวจะเอามือถือไปแช่ช่องฟิตบ้าไปแล้ว มันจะอยู่ได้นานขนาดนั้นเลยเหรอ มาทุกคนตอนนี้น้ำเริ่มอุ่นแล้วนะ นี่เครื่องจริงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาเครื่องนี้ไปแช่ช่องฟิตเลยปึ๊บ โอ้โหเอากันแบบนี้เลยนะ ทดสอบกันแบบนี้เลยนะ เอาสิ เฮ้ย เดี๋ยวมาดูกันเครื่องจะเป็นอย่างไรบ้างโอ้โห ทดสอบแบบ hardcore มากทุกคนตอนนี้อุปกรณ์ที่ผมใช้วัดได้ 0.1 องศาทุกคน ดูดิ 0.1 องศา แล้วดูนะ เริ่มแข็งแล้วว่า แต่มือถือเป็นยังไงไม่รู้นะ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีใจคอไม่ดีเลยตอนนี้ผ่านมาประมาณ4ชั่วโมงนะครับ4ชั่วโมง เป็นน้ำแข็งเลยนะ ตอนนี้ทำการละลายน้ำแข็งนะครับ
เดี๋ยวคงต้องเช็ดทำความสะอาดเครื่องแป๊บหนึ่ง นะครับเพราะว่าแช่มา4ชั่วโมงเลยรอดได้ไงเนี่ย สุดยอดเวลาที่เราถือดูหนังดูซีรีส์ถือแบบนี้นะครับไม่แนะนำให้นอนดูนะในคอมเมนต์มีแต่คนแซวถ้านอนดูมือถือนะแบบนี้ โอ้ตาย <laughs> พลาดทีหนึ่งนี่สลบ <laughs> เราถือดูตามปกติหรือว่าหาที่วางมาก็ดูได้นะครับอย่าไปนอนดูเลยเสี่ยง เชื่อผมที่หลายๆคนพิมพ์มาถามผมนะว่ากล้องตัวนี้เป็นกล้องอะไรเป็นเลนส์อะไรมันจะนูนๆซึ่งจะต่างกับกล้องตัวอื่นก็เอาไว้ตกแต่งเพื่อความสวยงามเท่านั้นเองในส่วนของกล้องจริงก็จะมีอยู่2ตัวกล้องหลักความละเอียด13ล้านพิกเซลและเลนส์ macro ความละเอียด2ล้านพิกเซลในส่วนของลำโพงรุ่นนี้มาแปลกเหมือนกันนะเพราะว่าลำโพงจะอยู่ตรงนี้มีลำโพงอยู่จุดเดียวนะครับจุดอื่นนี้ด้านนี้ไม่ใช่นะอันนี้ก็เป็นตกแต่งให้สวยงามในส่วนของลำโพงเฮ้ยผมว่าดังดีใช้ได้เลยนะแล้วก็การที่เอาไว้ตรงนี้ทำให้เวลาที่ผมถือเล่นเกมแบบนี้นะมือมันไม่ไปโดนอ่ะถ้าลำโพงอยู่ด้านนี้เวลาเราจับเล่นเกมแบบนี้เสียงก็อาจจะอู้อี้แต่แบบนี้เสียงออกมาเต็ม <laughs> ก็ดีไปอีกแบบนึงซึ่งรุ่นนี้จากสเปคของเขาผมว่าจริงๆอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับการเล่นเกมถามว่าเล่นได้ไหมผมก็เอามาเล่น ROV นะแล้วก็เล่นได้ด้วยก่อนที่จะเล่นเกม ROV นะผมจะบอกว่าด้วยความที่ขอบของเขาเป็นยางแบบเนี้ยทำให้เวลาเล่นรู้สึกมันจับแล้วมันกระชับนะ <laughs> ผมชอบกว่ามือถือทั่วไปนะเพราะว่าอันนั้นมันก็จะบางไปแล้วก็เทรนของยุคนี้ก็จะเป็นมือถือแบบเหลี่ยมๆนะครับแต่พอจับตัวนี้โอ้โหรู้สึกกระชับเลยโอเคไม่พูดเยอะเดี๋ยวมาทดสอบเกม ROV กันมาที่เกม ROV นะครับอันนี้ผมจะปรับกลางแบบนี้ทุกอย่างเลยนะ เดี๋ยวมาทดสอบดูกันว่า Helio P35 จะเล่นเป็นอย่างไรบ้าง มาลุยกันเลย อันนี้ระดับเสียงนะครับจริงๆเสียงดังมากเลยนะ เสียงดังมากแต่ผมขอเบาเสียงก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะฟังเสียงพูดไม่ค่อยได้ยินมาลองดูนะครับนี่ดูทัดนะ ทัดดีอยู่นะ ทุบเข้าไป โหเป็นไงล่ะสะใจมาก ทะลวงต่อไปยังไม่หยุดยั้ง โอ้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  เอาเปิดว่าวครับ อ้าวเหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหรอพี่ โอ้โห เท่าที่เล่นมานี่ก็เล่นได้อยู่นะโอ้โหเป็นไงล่ะ skill นี่กดได้ดีเลยนะครับกดติดมือเลยนะ เห็นไหมครับจากที่ทดสอบมาก็ถือว่าเล่นได้อยู่นะไม่ใช่มือถือที่เอาไว้เล่นเกมแต่ถ้าเราจะมาเล่นแต่ปรับไม่สูงก็เล่นได้อันนี้ผมปรับกลางนะครับก็ถือว่าเล่นได้จับถนัดใช้ได้นะครับดูสิใช้ได้นะสำหรับการทดสอบเกมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันก็ให้ดูคร่าวๆนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของการทดสอบอย่างอื่นบ้างอันนี้คือเพจมือถือสุดแกร่งกันน้ำกันกระแทก RuggedPhoneThailand ถ้าใครต้องการมือถือรุ่นอึดถึกทนแบบนี้สามารถติดต่อได้ที่เพจนี้เลยนะครับ มาดูที่โซเชียลกันต่อเลยนะครับดูนะครับ สบายนะ ไหลลื่นแบบสบายๆเลยนะครับตอนนี้กำลังโปรโมท oukitel WP23 พอดีเลยนะ ดูสิ โซเชียลไม่ใช่เฉพาะมีรุ่นนี้นะรุ่นอื่นที่เกี่ยวกับมือถืออึกถึกทนนี่เขามีหลายรุ่นมากก็ลองแวะเข้าไปดูได้ที่เพจมือถือสุดแกร่งกันน้ำกันกระแทก RuggedPhoneThailand อันนี้โซเชียลไปแล้วลองดู TikTok กันบ้าง
ฉันเป็นความลับ หัวใจปาก แกเป็นใครจาก
ในส่วนของเรื่องโซเชียลเท่าที่ดูมาก็ถือว่าไม่มีปัญหานะครับสามารถเล่นได้ตามปกติเลยนะ
มาทำหัว
เปิด2หน้าจอก็ทำได้นะครับ
ตอนเช้าน้องมาเวลบอกแม่
นี่แนวนอนไปกดต่อ แนวนอนก็ได้นะ
แกเป็นใคร
ก็เล่นได้อยู่2หน้าจอเล่นได้ แต่หน้าต่างลอยไม่มีนะครับหน้าต่างลอยนี่ผมหาไม่เจอนะสำหรับ YouTube ผมจะเปิดที่ 720p 60 frame rate ดูนะ เป็นไง ความละเอียด 720p นี่เอาอยู่นะครับสบายๆเลยนะจอผมว่าสีโอเคเลยนะสีใช้ได้เลยนะครับดูนะครับเห็นไหม อบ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 เลยก็คือ ดูหนังฟังเพลงโซเชียลสบาย YouTube เล่นได้มาดูที่ Netflix มาที่คุณสมบัติทางเทคนิคของการเล่นค่า YY จะได้เป็น L3 ความละเอียดสูงสุดในการเล่นจะได้ภาพแบบ SD
มันก็อาจลบความทรงจำของผู้ครอบครองได้ จำอะไรไม่ได้เลย
สายซีรีส์นี่ดูกันยาวๆดูกันยาวๆเลย มาทดสอบ Disney Plus กันบ้าง
พ่อต้องการให้พวกเจ้าทุกคนทำตัวดีที่สุด พ่อพูดจริงๆ เรียนรู้ให้ไวช่วยกันทำงาน
สายโซเชียลดูหนังฟังเพลงซีรีส์สบายนะครับมือถือแข็งแกร่งแบบนี้อึดถึกทนแบตเยอะแบบนี้ไม่จำเป็นต้องเดินป่าอย่างเดียวนะเราสามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ดูสิถ้าใครเป็นแนวซุ่มซ่ามทำเครื่องตกบ่อยผมว่าเครื่องแบบนี้อาจจะทำให้คุณ save เงินในกระเป๋าไปได้เยอะเลยนะ <laughs> แข็งแกร่งเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรื่องกล้องกันบ้างนะครับเวลาที่เราถ่ายนะก็จะมีให้เลือกเป็นแบบเลนส์ปกติกับเลนส์ macro ในส่วนของวิดีโอสามารถถ่ายได้ความละเอียดสูงสุด 1080p 30 frame rate แล้วก็จะมีโหมด Beauty โหมด Beauty สามารถปรับได้สูงสุด 9 ระดับแล้วก็จะมีโหมด Pro โหมด Portrait โหมดกลางคืน Panorama Mono Mono คือภาพขาวดำนะ Bokeh หน้าชัดหลังเบลอ HDR แล้วก็ QR Code ในส่วนของกล้องหน้าก็สามารถถ่ายที่ความละเอียด 1080p 30 frame rate ได้ มีโหมด mirror นะครับ โหมดกระจก มีเส้นกงเส้น grid อันนี้คล้ายกับของกล้องหลังเลย ที่ต่างกันก็คือในส่วนของพวกโหมด pro โหมดพาโนรามาหรือโหมด bokeh อะไรประมาณนี้ อันนี้จะมีเฉพาะโหมด mono ในส่วนของเรื่องกล้องเดี๋ยวผมขึ้นตัวอย่างที่ผมไปทดสอบมาให้ทุกคนดูก็แล้วกันว่า ภาพที่ถ่ายเป็นอย่างไรบ้าง
ตอนนี้เดินไปด้วยถ่ายไปด้วยนะทุกคน ดูภาพ คือในส่วนของเรื่องกล้องนี่ก็ไม่ได้มีให้ปรับอะไรเยอะนะครับ ก็โดยปกติทั่วไปนะ สีสันที่ออกมาผมว่าถ้าอยู่ในที่สภาวะแสงพอนี่ก็ถือว่าเพียงพออยู่ มาที่วิดีโอของกล้องหน้านะครับ วิดีโอของกล้องหน้าจะไม่มีโหมด beauty จะไม่มีโหมดหน้าฉลังเบลอร์ ไม่มีอะไรเลย ถ่ายอย่างเดียว เพราะว่าในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้ระยะที่ผมถ่ายก็คือ 1 แขนนะ 1 แขนเสียงที่ได้คือเสียงจากไมค์ของตัวมือถือ เป็นยังไงบ้าง อันนี้อาจจะอยู่ในที่ร่มนะ เดี๋ยวผมทดสอบเดินออกนอกกลางแจ้งให้ดู กลางแจ้งนะครับ อันนี้กล้องอยู่ที่ความละเอียด 5 ล้านพิกเซลนะทุกคน โอ้โห กลางแจ้ง แดดเลยทุกคน เป็นไงบ้าง ลายน้ำค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรเลยนะ เดี๋ยวทุกคนลองดูรูปภาพนะครับ เป็นยังไงบ้าง ลายน้ำใหญ่เนาะ คือบางทีเราอยากจะโชว์ว่าเราใช้มือถือรุ่นไหนถ่ายนี่มันรู้สึกว่ามันดูใหญ่เกินไป แต่ในส่วนนี้ถ้าใครไม่ชอบเราสามารถกดปิดได้มาเดี๋ยวเอา oukitel WP23 มาทดสอบโยนลงน้ำกัน นี่น้ำแบบนี้เลยนะ ดูก่อนนะ ใช้งานได้นะครับ เชี่ย หุยลึกเท่าไหร่วะเนี่ย เก็บให้หน่อย ลำบากพนักงานนะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งลองโยนไปตรงนู้นนี่ โยนเลยเดี๋ยวจอแตกพี่รับผิดชอบโอ้ยโยนแรงๆหน่อยโยนแบบสูงๆอ่ะ สูงๆไปเลย สูงๆเลย สูงๆสูงๆเลย เอ้ยจอแตกพี่รับผิดชอบสูงๆโอ้แค่นี้เองมันเบาไปเอาสูงๆกว่านี้ <laughs> สูงๆกว่านี้เลยอ่ะ เชีย เชีย โอเค ใช้งานได้ รอดแล้วเรา <laughs> ใช้งานได้ ขอบคุณพนักงานก่อนนี่ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ถ้าอย่างเรื่องถ่ายรูปอาจจะดูธรรมดาแต่เรื่องกันน้ำกันกระแทกนี่รุ่นทั่วไปนี่สู้ไม่ได้นะครับเห็นไหม เห็นไหม สบายสบายเลยดูดิ โอ้ สะบัดหน่อยสะบัดหน่อยสะบัดหน่อย เห็นไหม โอเคเป็นไงบ้างสำหรับรุ่นนี้ก็สำหรับรีวิวก็ประมาณนี้นะครับทุกคนทดสอบให้ละ
แล้วก็ตัวเครื่องมีประกันศูนย์ไทย 1 ปี เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ที่คอมเมนต์ให้นะครับ ลองกดเข้าไปดูได้นะ และนี่คือมือถืออึดถึกทน แบตเยอะ 10600 มิลลิแอม oukitel WP23 สุดยอด ปึ้งปึ้งปึ้ง <laughs> ไม่กล้าเคาะเดี๋ยวเครื่องเป็นรอย เดี๋ยวมันไม่ใหม่ <laughs>